ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยและก็ขอบคุณอย่างแรง สำหรับเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน แนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ 16 ธันวาคม เราไปชมกันเลย เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน เจ้านี้ใบนี้ก็เป็นแนวทางหลักร้อย7ตัว7 8 9 0 1 2 3 7 8 9 0 1 2 3 8ตัวเป็นแนวทางอดีตที่แล้วก็ผ่าน0ต่อไปเจ้านี้ก็เป็นแนวทางชน10ล่างชน10ล่าง3เถียวชน10ล่างชน4ตัว4 6 8 2 4 6 8 2อดีตที่แล้วก็ชน9นะ ต่อไป เจ้านี้110ร้อยหน่วย ฝั่งซ้าย110ชน0 1 3 4 6 7 8 9ฝั่งขวาร้อยหน่วย0 1 2 3 4 5 7 9 118ตัวร้อยหน่วย8ตัว ไปต่อการเจ้านี้ เป็นแนวทาง ฐานล่าง สองฝั่งชน ฝั่งซ้ายชน0 1 2 6 8 9ฝั่งขวาชน0 1 4 6 8 9ต่อไปเจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง บน คู่ขี้เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับก็แบ่งปันเป็นขี้1 3 5 7 9 1 3 5 7 9 5ตัวเป็นแนวทาง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยไปต่อกันเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางฐานสอนอบนสองฝั่งชน ฝั่งซ้ายชน0 1 2 3 4 5 6ฝั่งขวา ชน1 3 5 6 8 9 2ฐานชน1 3 5 1 3 5ต่อไปใบนี้แนวทาง3ตัวบน อดีตที่แล้วก็ผ่าน097ตรง990ก็ผ่านตรงแนวทางใหม่นี้ครับ79 78 91 100 79 10 78 หน่วย91ไปต่อกันเจ้านี้ แบ่งปันฐานดับล่างตัวเดียว อดีตที่แล้วหลุดนะ ดับหนึ่งหลุด แนวทางใหม่นี้ครับ2แบ่งปัน2แนวทางดับล่าง ต่อไปเจ้านี้ Chokth แนวทางดับ10หน่วยล่าง10หน่วยบน เจ้าโชคแบ่งปันแนวทางดับล่าง3ดับบน0ดับ ล่าง3ดับบน0ขอบคุณมากต่อไปเจ้านี้ แนวทางครบบน เป็ดตัวอีกหนึ่งแนวทาง เจ้านี้ก็แบ่งปัน5 6 7 8 9 0 1 2 5 6 7 8 9 0 1 2 8ตัวเป็นแนวทาง ไปต่อกันเจ้านี้ ดับล่าง ดับล่าง อินทรดับ3ดับ3ดับตัวเดียว3 ยังไงก็ขอขอบคุณมาก สำหรับแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปเจ้านี้ Chalada Chalada แบ่งปันแนวทาง566 567 56 57 66 67 แบ่งปัน5ชุดเป็นแนวทาง เลขพศ ไปต่อกันเจ้านี้หนุ่ม เจ้าหนุ่มก็แบ่งปันแนวทางชุดเดียว817ตัวเดียว1คู่17 18 78 17 18 78ขอบคุณมากท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับนะ ไปต่อการเจ้านี้ดับล่างใบที่5เจ้านี้ก็แบ่งปันแนวทางดับล่างหลายใบนะท่านใบนี้ก็เป็นใบที่5ดับ ดับ1ดับ1ดับตัวเดียว1ดับ1ตัวเดียว อดีตที่แล้วดับ3แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ1ไปต่อกันเจ้านี้ เป็นแนวทางชนหน่วยล่าง อดีตที่แล้วหลุดนะ อดีตที่แล้วก็ผ่าน10ล่าง แนวทางใหม่นี้ครับ97013 79013เป็นแนวทาง ชน หน่วยล่างนะชนหน่วยล่างนะ3แถวชนนะท่าน3แถวชนหน่วยล่าง ไปต่อการเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง บนแบบ4ตัว โทษทีแบบ3ตัววิ่ง196 196อดีตที่แล้ว1อดีตที่แล้ว093ผ่าน0ผ่าน9แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน196ไปต่อการเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทางอดีตที่แล้วนะท่าน อดีตที่แล้วสรุปแล้วผ่านนะท่าน790นะท่านครบนะ เจ้าบนดินแผ่นฟ้า แนวทางใหม่นี้ครับไปชม แนวทางใหม่นี้ครับท่านเจ้าบนดินแผ่นฟ้าก็แบ่งปัน3 4 5 6 7 8 9 0 3 4 5 6 7 8 9 0 ขาด1 2ขาด1 2ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับแนวทางที่แบ่งปัน อย่างเร็วทันใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยขอบคุณมาก